พี่น้องเบิ่งไว้นี่มื้อนี้ลมแห้งแห้งพี่น้องมึง
น้ำมันลูกมันนี่ต้องใช้สีเย็นปาตีนอยู่ประจัก
ฮะปาติน
มีเหรอป
ว้าพี่น้องลมแห้งเลย
นี่ในนี่ในในนี่ในเต็ม
ตอนนี้กำลังสิย่างไปอัน
แบบไหนอ่ะ
มื้อนี้อ่ะ สิย่างไปเกาะผีเสื้อพี่น้อง
คือปลาบูนี่
เนี่ยเนี่ย
แต่มันป่ามันสิโตมาก
แล้วกำลังย่างไปพี่น้อง
ถ้าปลาบูน่ะ
มื้อนี้สิพาไปเลาะพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองไปเมื่อสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพอกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมพี่น้อง เนาะมื้อนี้เดี๋ยวสาวน้อยสิพาไปเลาะตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดอ่า ตลาดท่าเรือเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวน้อยสิพาไปเลาะตลาดท่าเรือแต่เขายังบ่ทันตั้งพี่น้อง เขายังบ่ทันตั้งเพราะว่ามันแดดเนาะก็ตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มตั้งแล้วล่ะประมาณ สามสี่ ห้าแล้วล่ะพี่น้อง ระหว่างที่ท่าให้ตลาดเปิดเนาะพี่น้องเนาะสาวหน่อยสิพาไปเลาะ ไปเลาะอ่า เกาะ เกาะแมงกะเบื่อพี่น้อง <laughs> เกาะแมงกะเบื่อนะถ้าภาษาไทยเขาเอ่ยว่าเกาะผีเสื้อนะคะทุกคน ไปกันเลยเนาะ มากับทีมงานนะพี่น้องเนาะ คือเก่า ทีมงาน ฮอดแล้วล่ะในเกาะค่ะ เราไปดูไปชมพร้อมกันเลยนะจ๊ะ เย็นพี่น้องลมเย็นลมบ่อยๆบรรยากาศ ทีมงานของเราเอง
สาวพร
อ่ะ
สบายดีพี่น้องสาวพรในให้ได้จ้า หาเรื่องไหมสาวพรไว้ยัง
เร็ว
สาวพรไว้ย่างนะจ้า
สบายดีดี
สบายดีพี่น้องสาวพรไว้ย่าง
มือไปใช้มือขาดเหรอ
เอาขาด อุ้ยต้นมาเลย
พากันเบิ่งเวลาเลยเด้อ
ปู้พี่น้อง งาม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 หลายพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศดีมากทุกคน
อะไรอยู่พี่
นี่พี่น้อง ลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าวหรอก ลมแห้งพี่น้องนี่บรรยากาศแบบ สุดยอดเนาะแต่มื้อนี้สาวน้อยเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยก็สิพาไปพามาเนาะ แต่ว่าเบิ่ง งามพี่น้องงาม งามหลาย คนนี้มันถ่ายรูปพี่น้อง สองคนนี่ แซะ
อยากแบบแจกเลย
มาถ่ายรูป มาถ่ายรูป ฮะ ให้ไป
ดำอ่ะ
มันมันเป็นนี่มันอยู่ในแสงไอ้ลงไปข้างหลังคุณ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอก พูดอะไรนะ
พาไปย่างเลาะพี่น้องมื้อนี้ เมื่อกี้ย่างมาแต่วังหันนะพี่น้อง คนสาวพันธุ์หน้าฟองติ๋ว ฟองติ๋วฟองถ่า
วิดีโอจ้า
ถ่ายมาถ่ายกลับบ่โกงกันพี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดว่างๆก็มามามาลินอยู่นี่เด้อจ้าพี่น้องบ่ว่ามันก็ บรรยากาศมันก็เย็นดีพี่น้องลมว่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เออลมว่อยว่อยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว แต่ว่าเหม็น <laughs> น้ำมันบกแห้งเนาะมันเหม็น งามอยู่พี่น้องงาม เปิดยังวิดีโอ